สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราก็จะมา ทำแบบฝึกหัดในแบบฝึกหัด 7.17 นะครับซึ่งเป็น แบบฝึกหัดสุดท้ายนะครับ หาคำตอบนะครับนักเรียน หาคำตอบ แอนมีที่ดินเท่านี้ไร่นะครับ แล้วก็ได้รับมรดกอีก18ไร่นะครับนักเรียนครับเรา อ่านก่อนนะครับ อ่านแล้วเราก็ ขีดเส้นใต้ก่อนนะครับแล้วก็ปลูกยางพารา 10.75 ไร่ ที่ดินที่เหลือทั้งหมดก็ปลูกปาล์มนะครับ ที่ดินที่เหลือปลูกปาล์มหมายความว่าเรามี เท่านี้นะครับคุณครูขออนุญาตเขียนเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ 37.5 นะครับแล้วก็ได้รับมรดกอีก18ไร่นะครับ ที่เหลือก็ปลูกยางพารา10 จุด แอนปลูกยางพาราไป จากที่ดินตรงนี้นะครับ จากที่ดินตรงนี้ซึ่งรวมกันแล้วเนี่ยกลายเป็นผืนใหญ่นะครับ ผืนใหญ่ ก็กลายเป็น 37.5 บวก 18 นะครับ ตรงนี้เราใช้ไป 10.75 นะครับปลูกยางพารานะครับ ยาง พิมพ์เขียนยอยักษ์ก็ได้นะครับ แล้ว ที่ดินที่เหลือทั้งหมดซึ่งที่เหลือทั้งหมด ซึ่งคือเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ปลูกปาล์มน้ำมันนะครับใช้เป็นปอปาโอเค ทีนี้ปลูกปาล์มน้ำมันกี่ไร่นะครับเราก็มาคิดกันนะครับ ก็คือ ทั้งหมดนี่นะครับ ลบด้วยตัวนี้ลบด้วยยาง นะครับมันก็จะเหลือที่ดินไว้ปลูกปาล์มถูกไหมครับถ้าเกิดนักเรียนเขียนเป็นภาพมันจะง่ายนะครับต่อความเข้าใจนะครับค่อยๆวาดรูปออกมาพยายามฝึกแบบนี้นะครับวาดรูปออกมา เราก็ได้ 38.5 นะครับ บวกกับ 18 นะครับบวกกับ 18 เขียนให้ตรงนะครับ 18.0 ก็ได้นะครับ เขียนให้ทศนิยมให้ตรงกันนะครับทศนิยมให้ตรงกัน ก็ได้ 5 ได้ 6 แล้วก็3บวก1เป็น 4 4 ที่ทดไว้ 1 ก็เป็น 5 56.5 นะครับ ลบ แล้วก็เอามาลบออกจาก 10.75 นะครับ ลบ 10.75 นะครับ ลบ 10.75 อันนี้เติม0เข้าไปนะครับเพื่อทำการลบกันได้นะครับ เอา 56.50 ซึ่งเป็นที่ดินทั้งหมดลบด้วย 10.75 มันย่อมจะเหลือที่ดินไว้ปลูกปาล์มนะครับ ถ้าเราขยายตัวนี้นะครับ ก็คือ0ลบ5ไม่ได้ก็ใส่1นะครับยืมมา1 5ก็เหลือ4นะครับ แล้วครูขออนุญาตเขียนตัวเล็กลง เหลือ4 4ลบกับ7ไม่ได้เพราะ4น้อยกว่า7ก็ยืมมา1ตรงนี้ก็ต้องเหลือ5นะครับ ทีนี้ เราก็สามารถทำการลบได้แล้วนะครับ10ลบ5ก็เหลือ5นะครับ14ลบ7ก็เหลือ7นะครับแล้วก็ใส่จุด แล้วก็5ลบ0ก็เหลือ5ส่วนตัวนี้5ตัวนี้นะครับก็เอามาลบกัน1ก็เหลือ4คำตอบสุดท้ายก็คือ 45.75 นะครับซึ่งเอาไว้ปลูก ปาล์มน้ำมันนะครับปอปา ขออนุญาตเขียนเป็นปอปาเฉยๆนะครับแต่นักเรียนก็อาจจะเขียนให้มันเต็มนะครับ ในข้อที่2นะครับหากนักเรียนมีคำถามใดๆนะครับนักเรียนก็ทิ้งคำถามเอาไว้ใต้วิดีโอนะครับเดี๋ยวคุณครูจะมาตอบให้นะครับเป็นการเรียนแบบ2เป็นการสื่อสารแบบ2ทางนะครับนักเรียนสามารถสอบถามคุณครูได้นะครับไม่ใช่ดูวิดีโอได้อย่างเดียวนะครับสามารถสอบถามได้ด้วยนะครับ ในข้อ2นะครับคุณครูได้ทดลองวาดรูปไว้นะครับเพื่อการอธิบายที่ดีนะครับคุณครูขออนุญาตลบออก แม่ค้าไก่ทอดนะครับเราก็ แม่ค้าไก่ทอดนะครับเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตใช้หมึกลบนิดนึง โอเค แม่ค้าไก่ทอดโอเคนะครับ มีน้ำมัน20ลิตรนะครับ แล้วก็ใช้ไป5ลิตรนะครับใช้ไป5ลิตร ใช้ไป5ลิตรต่อมาใช้มากกว่าเดิม 1.75 นะครับ สมมุติว่าแม่ค้ามีน้ำมันเท่านี้นะครับมีน้ำมันเท่านี้คุณครูเขียนเป็นอย่างนี้เลยแล้วกัน นะครับ อันนี้คือ20นะครับ วันแรกใช้ไป5ลิตรวันแรกใช้ไปเท่านี้นะครับสมมุตินะครับ ใช้ไป5ลิตร วันที่2นะครับใช้ มากกว่าวันแรก 1.75 ลิตรก็คือเอา5ลิตร แล้วก็ บวกกับ 1.75 นะครับอันนี้คือ 1.75 นะครับมันจะเล็กกว่านะครับ 2วันนี้แม่ค้าใช้น้ำมันไปกี่ลิตรนะครับ ก็หมายความว่าเอาตัวเนี้ย มาบวกกันนะครับ แล้วก็2วันเนี้ย เอามาบวกกัน แล้วก็เอามาลบกับ20นะครับ มันก็จะเหลือน้ำมันถูกไหมครับทีนี้ก่อนที่ตัวนี้กับตัวนี้จะบวกกันได้ เราเอา5บวก 1.75 ก่อนนะครับ นักเรียนจะสังเกตว่าถ้าเกิดคุณครูเขียนแบบนี้แล้วมันจะเข้าใจง่าย เพราะว่าอีหยังก็ มันก็คือ เดี๋ยวก่อนนะคุณครูขออนุญาตตีเส้นก่อนนะครับ โอเค เส้นมันไม่ตรงนะครับเรียน เส้นมันไม่ตรง คุณครูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเส้นมันไม่ตรง โอเคประมาณนี้นะครับ ก็ เราก็บวกกัน5บวก 1.75 ก็ได้ 6.75 นะครับ 6.75 ก็กลายเป็น เอา5บวกกับ5กับ 6.75 นะครับ ก็เป็นน้ำมันที่ใช้ไปทั้งหมดก็เป็น 11.75 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ถามว่าน้ำมันเหลือเท่าไหร่ เราก็คุณครูเขียนอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับ ก็เอา 20 ลบออกจาก 11.75 นะครับนักเรียน 11.75 อันนี้จุด00ก็ได้นะครับจุด00มันก็จะได้ 10 ลบ 10 ลบ 5 10 ยืมมาเหลือ 9 นะครับ 9 ตรงนี้ก็ต้องกลายเป็น 9 นะครับ กลายเป็น 9 แล้วตรงนี้ก็กลายเป็น 1 นะครับ โอเคนะครับ เราก็ลบกันได้ละ 10 ลบ 5 ก็เหลือ 5 นะครับ 9 ลบ 7 ก็เหลือ 2 แล้วก็ใส่จุด 9 ลบ 1 ก็เหลือ 8 นะครับ 1 ลบ 1 ก็เหลือ 0 ก็ จะเหลือน้ำมัน เท่ากับ 8.25 ลิตรนะครับ ก็คือวันแรกใช้ไปวันที่ 1 ใช้ไปเท่านี้ วันที่ 2 ใช้ไปเท่านี้ นำ2วันนี้มารวมกัน วันที่ 2 เนี่ย มันใช้ 5 ใช้มากกว่าวันแรก 1.75 ก็เอาบวกกันก่อนก็ได้ 6.75 แล้วก็เอามาบวกกับ 5 นะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาทั้งหมดเนี่ยวันที่ 1 วันที่ 2 ที่ใช้ไปเนี่ยมาลบออกจากทั้งหมดที่มี เราก็จะได้ 8.25 นะครับ เหลือน้ำมันเท่ากับ 8.25 นั่นเองนะครับ เราก็ จบลง เราก็จบลงไปแล้วนะครับในแบบฝึกหัด 7.17 นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพบแบบฝึกหัดต่อไปนะครับ ในอนาคตนะครับ หากมีคำถามใดๆนักเรียนก็ได้สอบถามไม่ต้องเกรงใจนะครับยินดีที่จะตอบคำถามภายใน 24 ชั่วโมงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะครับสวัสดีครับ